สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการสายรุ้งมีเดียในช่วงคิดดีมีรางวัล เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆคำถามของสัปดาห์ที่แล้วยากหรือเปล่าคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะคำถามของสัปดาห์นี้จะเกี่ยวกับประเทศอาเซียน เพื่อนๆคงมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ เราจะมาเฉลยคำตอบกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเฉลยคำตอบกันนั้น พี่ขอถามน้องโอปอนิดนึง น้องโอปอไปเที่ยวไหนมาคะพี่ไม่เห็นน้องโอปอตั้งหลายวัน
ไปเที่ยวที่หาดใหญ่ไปเล่นน้ำทะเลแล้วก็ไปเยี่ยมญาติที่กวาง
แล้วที่หาดใหญ่นี่มีอะไรดีบ้างคะ
เออก็ตลาดสันติสุข
ตลาดสันติสุขนี่ขายอะไรบ้าง
ก็พวกซีดีเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วพี่ยีนล่ะครับไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง
พี่ยินก็ไปเล่นน้ำตกแล้วก็ไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดมาเหมือนกันค่ะ
แล้วซื้ออะไรมาฝากน้องโอปอบ้างไหมครับ
โอ้ไว้เป็นโอกาสหลังนะคะพี่ยินลืมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยคำตอบของสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ
สำหรับคำถามข้อที่หนึ่งมีอยู่ว่าเขาพนมรุ้งอยู่ที่จังหวัดอะไรคำตอบคือจังหวัดบุรีรัมย์
และคำถามที่สองนะคะมีอยู่ว่าคำขวัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีชื่อว่าอะไร คำตอบนะคะ เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะค่ะท่านผู้ชมตอบคำถามถูกมีรายชื่อที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะมีอยู่ว่า
ประชาคมอาเซียนเมื่อจัดตั้งเมื่อปีพ.ศ.ใด
และสำหรับคำถามที่สองนะคะประเทศอาเซียนรวมกันแล้วจะได้กี่ประเทศคะท่านผู้ชมที่ทราบคำตอบแล้วก็โทรมาร่วมสนุกได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
และของรางวัลคือน้ำหอม
สนับสนุนโดย Richie by Fatis ค่ะ
และนี่คือน้ำหอม และท่านผู้ชมอย่าลืมโทรมาตอบคำถามกันเยอะๆนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เวลาในช่วงคิดดีมีรางวัลก็ได้หมดลงแล้วพบกับน้องยีและน้องโอปอได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย